สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่การไลฟ์สดนะครับผม มื้อนี้เฮาสิมาจุดธูปไอ้ไข่เนาะ จุดธูปไอ้ไข่ลุ้นเลขลุ้นเบอร์กันเนาะพี่น้อง มื้ออื่นหวยออกแล้วครับผม พรุ่งนี้วันรวยเนาะ เฮามาเอาแนวทางกันพี่น้อง โอเคครับ เดี๋ยวเริ่มจุดธูปไอ้ไข่เลยนะครับผม เดี๋ยวตั้งนะโมสามจบก่อนนะครับเนาะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ สาธุนะครับผม ขอให้ลูกหลานมีโชคมีลาภ ให้ได้ตัวดีตัวเด็ด ตัวถืกๆ ตัวแม่นๆ เด้อ ครูบาเอ้ยนะครับผม ให้มีโชคมีลาภนำเพิ่นเนาะ ให้ได้มีเงินใช้เงินสอยครับผม อย่าให้ทุกข์อย่าให้จนหลายนะครับเนาะ เดี๋ยวเริ่มจุดเลยครับ จุดแล้วเฮามาลุ้นเลขนำกันเนาะพี่น้อง ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็คอมเมนต์เข้ามา ทักทายคอมเมนต์เข้ามาบอกได้เด้อครับเด้อ ผู้ใดมีทีเด็ดนะครับผม เฮาก็มาจุดเอาแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันเด้อพี่น้องเด้อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม มักเฮาก็จั่งตามนะครับผม ไม่ชอบแล้วก็เบิ่งเป็นแนวทางนะครับผม เป็นวิทยาทานซื่อๆเนาะพี่น้อง โอเคครับ ท่านใดที่ชื่นชอบก็คอมเมนต์เข้ามาบอก เข้ามารับชมลุ้นพร้อมๆกันเด้อพี่น้อง เตรียมสมุดปากกา ดินสอไว้จะจดเด้อนะครับ ตอนนี้ก็ได้เริ่มไหม้นะครับผม ไหม้นี่เดี๋ยวเราจะมาลุ้นตัวแรกนะครับ ก็มื้ออื่นเลขออกครับพี่น้อง ก็เลยมาหาเลขเด็ดนะครับเนาะ ทีเด็ด แนวทางรัฐบาล แนวทางฉลากกินแบ่งรัฐบาลครับพี่น้อง เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดหัวใจนำแน่เด้อนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับ ในการทำคลิปนะครับผม เข้ามาแล้วหนึ่งท่านนะครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีเด้อครับเด้อ ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามารับชมนะครับเนาะ เตรียมสมุดกับปากกามานำเด้อ ไว้ถ้าจดนะครับผม เดี๋ยวมันสิลืมนะครับ มื้ออื่นฮอดมื้ออื่นเช้าลืมเด้นะครับ กันลืมนะครับผม จดไว้กันลืม เผื่อถูกที่ตัวที่เราชอบเนาะ ชาติชายนะครับผม เลิฟหนึ่งนะครับผม ขอบคุณครับ พี่ชาติชายนะครับผม สวัสดีครับทุกช่องนะครับผม สวัสดีครับพี่ชาติชายนะครับผม กินข้าวแลงยังเนาะพี่ชาติชายเนาะ เตรียมสมุดปากกามาจดไว้เด้ออ้าย สวัสดี สวัสดีทั้ง 3 ล้านท่านนะครับผม 30 ล้านท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมเนาะ โอเคครับผม ให้มีโชคมีลาภนำกันมื้ออื่นนะครับ พรุ่งนี้รวยนะครับผม ก็เป็น เขาเรียกอีหยังล่ะ เป็นความหวังเนาะ ความหวังของหลายๆคนนะครับผม ผมก็มีหวัง เจ้าก็หวัง <laughs> ทุกคนก็ต่างมีหวังนะครับผม หวังเดินทางลัดเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ สถานที่จุดเฮาก็จุดในนี่แหละครับผม เป็นต้นไม้นะครับ อันนี้ สวัสดีทุกช่องนะครับผม โอ้ เข้ามาแล้ว 50 ล้านท่านนะครับผม ชาติชายบอกเลิฟสองนะครับผม โอเคครับ พี่สุชาตินะครับผม สุชาติกับชาติชายเนาะ สวัสดีทุกช่องครับผม สุชาติบอกนะครับผม ทักทายครับ ผมใส่กุญแจให้พี่สุชาติก่อนนะครับเนาะ โอเคครับผม เพิ่มกุญแจให้กับพี่สุชาตินะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยเด้อนะครับผม กำลังไหม้ลงแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเบิ่งนะครับเนาะ ว่าสิเป็นเลขอีหยัง เดี๋ยวซูมมาใกล้ๆ ก่อนครับ ให้เบิ่งชัดๆ กันไปเลยนะครับผม เป็นธูปไอ้ไข่นะครับ เจ้าของบ้านบวกหนึ่งนะครับผม สวัสดีครับพี่สุชาตินะครับผม บวกหนึ่งนะครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับพี่ มาเอาเลขนำกันเด้อมื้อนี้เด้อ มื้อเฮาสิได้รวยไปนำกัน นี่นะครับผม กำลังไหม้มาตัวแรกละ เห็นแต่หัวครับพี่น้อง <laughs> เริ่มเห็นหัวละ นี่ละ มื้อหน้าเฮาสิได้หมาน มื้อนี้แหละเฮาสิได้มีโชคนะครับผม เป็นจั่งใดครับผม ภาพเสียงชัดเจนบ่ ได้ยินเสียงชัดเจนไหมครับผม เห็นแต่หัวพอลางๆ ครับนี่ ไหม้ลงมานี่นะ เห็นแต่หัว หัวม่นๆ นี่ เข้ามาอีกแล้วนะครับผม 3 ล้านท่านนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ ทุกคนเด้อ มาเอาเลขนำกันเด้อนี่ จะว่าแม่นเลขหยังนี่ กำลังโผล่หัวมาอยู่นี่ เดี๋ยวให้เบิ่งใกล้ๆ นี่ นี่ โอ้ย กำลังไหม้ลงแล้วพี่น้อง แม่นเลขหยังบุนี่ เบิ่งบ่ทันชัดเนาะ ให้มันพ้นมาก่อน แต่รู้สึกว่ามันกลมๆ นะครับผม โอเคครับ ท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดหัวใจ กดติดตามให้เด้อนะครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับสำหรับการติดตามและการรับชมนะครับเนาะ เดี๋ยวเราจุดลงไปเรื่อยๆ อีกนะครับ อู้ ไหม้ละ เลข 8 หรือเปล่า เลข 8 ว่าจะว่าเจ้าเห็นเป็นเลขหยังเนาะนี่เนาะ เลข 8 หรือเลข 6 หรือเลข 9 นี่ พรุ่งนี้รวยเนาะครับเนาะ โอ้ย แนวทางรัฐบาลรวยๆ เลย เข้ามาอีกแล้วครับผม 40 ล้านคนนะครับผม สวัสดีทุกท่านเด้อครับ เด้อ มาเตรียมสมุดปากกามาไว้เด้อ มาจดไว้เด้อ มื้ออื่นสิลืมนะครับผม ปัดว่าเบิ่งอยู่นะเมื่อคืนนี่ จักเป็นตัวหยังเนาะ ลืมเด้ หาปากกากับกระดาษมาจดไว้เด้อพี่น้อง เพื่อมีโชคมีลาภนำกันมื้ออื่น เห็นมาตัวแรกนี่น่าจะเป็นเลข 8 ครับพี่น้องครับผม เห็นไหม้ลงมาสุดละนะครับ น่าจะเป็นเลข 8 นะครับผม เว้ย งามอยู่ได้ครับ สวยนะครับผม นะครับ เลข 8 นะครับ สวยมากนะครับผม เดี๋ยวเรามาลุ้นตัวที่สองครับพี่น้อง ว่าสิเป็นเลขอีหยังเนาะ มาลุ้นพร้อมๆ กันเด้อพี่น้องเด้อ ไหม้ลงแล้ว นะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นตัวที่สองกันนะครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับผม ทั้ง 40 ล้านคนเนาะ ที่เข้ามารับชมนะครับผม เยอะมากนะครับ ผมบ่ได้ไลฟ์สดนานแล้วนะครับผม เพิ่งมาไลฟ์นะครับผม ตอนนี้ 60 ล้านคนแล้วครับผม อย่าลืมสมุดปากกามาจดไว้เด้อพี่น้องเด้อ จดใส่กระดาษไว้นะครับผม เดี๋ยวสิลืมนะครับ มื้ออื่นเฮากะมามีโชคมีลาภเหมือนกันเนาะพี่น้องนะครับ เอา เฮาเห็นแล้วตัวแรกนะครับผม เป็นเลข 8 เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเฮามาลุ้นตัวที่สองครับว่าเป็นเลขหยังนะครับผม สำหรับการจุดธูปไอ้ไข่มื้อนี้นะครับ ก็ขอทุกท่านมีโชคมีลาภเด้อ รวยๆ มื้ออื่นนะครับผม ผู้ใดมีที่เด็ดก็คอมเมนต์เข้ามาบอกก็ได้ครับผม บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันเด้อพี่น้องเด้อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม มักเฮาก็จั่งตามนะครับผม บ่มักก็บ่เป็นหยังครับ เบิ่งพอเป็นแนวทางซื่อเนาะนะครับผม มักเฮาก็จั่งว่ากันพี่น้อง บ่มักเฮาก็เบิ่งไว้ซื่อๆ นะครับผม เพื่อเป็นแนวทาง เพื่อประกอบในการตัดสินใจนะครับ เพราะว่าการลงทุนคือความเสี่ยงครับผม ตัวแรกเป็นเลข 8 นะครับผม ตัวที่สองเห็นหัวแล้วพี่น้อง กำลังไหม้ลงมาอยู่นะครับ หัวกลมๆ นะครับผม ไม่รู้ว่าเลขอะไรเนาะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับผม <laughs> ตอนนี้ 70 ล้านคนนะครับผม โอ้ เยอะมากเลยนะครับผม ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ ที่เข้ามารับชมแล้วก็มาเบิ่งการไลฟ์สดนะครับผม ของค่ำคืนนี้นะครับผม มาเบิ่งเอาแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ โอเคครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดหัวใจให้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจนะครับเนาะ ไหม้มาแล้วนะครับผม ตัวที่สองกำลังมาแล้ว เดี๋ยวเรามาลุ้นตัวที่สองเบิ่งนะพี่น้อง หรือผมเอาเข้าใกล้โพดบ่ มันแนมบ่ชัดบ่ ตอนนี้ไหม้ลงมาฮอดช่วงท้องนะครับผม ช่วงท้องแล้วก็สิไหม้ลงขาครับพี่น้อง ตอนนี้ 80 ล้านคนนะครับผม โอ้ เยอะมากเลย เห็นหัวกลมๆ ว่าแม่นเลขอีหยัง ตอนนี้ 13 ล้าน 130 ล้านคนนะครับผม เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์นะครับ เตรียมสมุดปากกามาด้วยนะครับผม จดไว้นะครับผม เดี๋ยวลืมนะครับผม พรุ่งนี้เช้าลืมนะครับ หาปากกากับกระดาษมาจดไว้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับผม มื้อเฮาสิรวยไปนำกันนะครับผม เฮาสิมีโชคมีลาภเนาะ สำหรับการจุดธูปไอ้ไข่มื้อนี้ก็เป็นมื้อสันวันดีครับพี่น้องครับผม ตัวที่สองเป็นเลขอะไร ว้าย แม่นเลขหยังเนาะ ตัวที่สองนี่กลมๆ นี่เบิ่งบ่ชัดนะครับผม เดี๋ยวให้เพิ่นไหม้ลงให้มันสุดก่อนเนาะ เดี๋ยวกลมๆ 80 หรือ 89 เนาะ นี่เนาะ นี่เนาะ เห็นเป็นเลขหยังก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้เด้อพี่น้องเด้อ เห็นคือกันบ่นะครับเนาะ เป็นเลข 9 หรือว่าเลข 0 หรือว่าเลขอะไร หมู่เจ้าว่าเลขหยังเนี่ย เลข 0 บ่ 80 บ่ หรือจั่งใดนี่ อุ้ย เดี๋ยวให้เพิ่นไหม้ลงสุดก่อนพี่น้อง เป็นกลมๆ อย่างนี้ก็น่าจะเป็นเลข 0 นะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผม สำหรับ 140 ล้านคนนะครับผม เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดหัวใจให้ด้วยนะครับ ก็เอาสมุดกับปากกามาจดไว้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวกันลืมนะครับผม น่าจะเป็น 8 กับ 0 ครับ สองตัวแรกเนาะ เดี๋ยวเรามาลุ้นตัวสุดท้ายครับพี่น้อง เพราะว่าตัวสุดท้ายนี่สำคัญแฮงใดนะครับ ขอบคุณมากครับผมสำหรับ 17 ล้านดวงใจนะครับเนาะ สมุดกับปากกาจดไว้เลยเด้อนะครับผม เดี๋ยวสิลืมนะครับผม บางทีมันก็อาจจะไปโชคมีลาภก็ได้นะพี่น้อง ของแบบนี้บ่แน่บ่นอนนะครับผม ของแนมบ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะ มักเฮาก็จั่งว่า บ่มักเฮาก็ดูเฉยๆ นะครับผม ชอบแล้วก็ค่อยว่ากันนะครับ บ่มักเฮากะบ่ต้องตามพี่น้องครับผม เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างคือการลงทุนครับพี่น้อง การลงทุนคือความเสี่ยงนะครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อ <laughs> บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับพี่น้อง คือเฮาเบิ่งเอาแนวทางซื่อเนาะ เพื่อมีโชคมีลาภนะครับผม มันเป็นความหวังครับพี่น้องครับผม ความหวังของหลายๆ คนเนาะ ความหวังก็มีวันที่ 1 กับวันที่ 16 เดือนหนึ่งก็มีสองเทื่อพี่น้องนะครับผม เฮาก็ลุ้นไปนำกันครับ มื้อเงินออกนี่ล่ะ บางคนก็ตัดวิก 15 16 เนาะ เงินออกเนาะ นะครับผม อันนี้น่าจะเป็น 8 กับ 0 เนาะ เดี๋ยวให้เบิ่งชัดๆ ครับผม เดี๋ยวซูม ซูม ซูมมาแล้วครับ 8 กับ 0 นะครับ อันเนี้ย 80 แต่ว่าตัวสุดท้าย เดี๋ยวมาลุ้นตัวสุดท้ายว่าเป็นเลขหยังพี่น้อง นะครับผม ผมกะสิไลฟ์สดแค่ธูปเบิดเนาะพี่น้องเนาะ ท่านใดที่เข้ามาบ่ทันกะดูย้อนหลังได้เนาะ จะมีเสียงรถแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าผมอยู่บนดาดฟ้าเนาะ ถนนอยู่ข้างล่างครับ ตัวนี้ ตัวสุดท้ายกำลังมาแล้วพี่น้อง กำลังมาเลยเนี่ย เห็นหัวแล้วเนี่ย 80 ก็ถือว่าเลขสวยนะครับผม งามอยู่เด้ อาจสิถูกใจหลายๆ คนนะครับผม เอ้า แม่นเลขหยังน้อบัดนี้น้อ ผมว่าน่าจะเป็นเลข 5 นะครับผม ตัวสุดท้ายเนี่ย เพราะว่าเห็นมาพอคร่าวๆ แล้วนะครับผม น่าจะเป็น 805 เนาะ อุ้ย งามแฮงครับผม งามอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ หาปากกามาจดไว้เด้อ หาปากกากับกระดาษสมุดดินสออะไรมาจดไว้นะครับผม 805 นะครับผม สวยมากเลยเลขนี้นะครับผม เพื่อเฮาสิบ่ได้ลืมนะครับผม มื้อเช้าเฮาก็จัดเลยนะครับ <laughs> ธูปก็ไหม้สิเบิดแล้วเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม ผมก็ไลฟ์สดซ้ำธูปก็ขอทุกท่านนะครับผมจงโชคดีนะครับเด้อ ให้ถืกเลขถืกเบอร์นะครับผม ให้มีโชคมีลาภนำกันนะครับพี่น้อง ให้มันหมานเฮงๆ ทุกคนนะครับเด้อ 805 ครับพี่น้องครับ 805 805 ครับพี่น้อง 805 เนาะ โอเคครับ อย่าลืมกดไลค์กดหัวใจให้นำเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม ธูปกะไหม้สิเบิดแล้วนะครับผม ส่ำนี้เฮาก็พอมองออกนะครับ ว่านี่เป็นเลขหยังเนาะพี่น้องเนาะ นี่นะครับผม เลขที่ได้มื้อนี้นะครับ 805 นะครับผม โอเคครับ ขอทุกท่านจงโชคดีนะครับเด้อนะครับผม ผมกะสิยุติการไลฟ์สดไว้เพียงเท่านี้นะครับผม เพราะว่าธูปไหม้เบิดแล้วพี่น้องนะครับผม เดี๋ยวรอให้ธูปดับสนิทก่อนนะครับเนาะ ผมจะลงจากการไลฟ์สดนะครับ โอเคครับผม เลขเฮาได้ก็ 805 ครับพี่น้อง ผมก็สิยุติการไลฟ์สดไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ไว้พบพ้อกันมื้อใหม่มื้อหน้าครับผม คลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ คลิปนี้ก็ การไลฟ์สดค่ำคืนนี้ก็ขอบคุณหลายๆ ครับที่เข้ามาให้กำลังใจกันเนาะครับเนาะ อย่าลืมปากกาจดไว้เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ ครับ สำหรับ 11 ล้านดวงใจนะครับผม ขอทุกท่านนอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์นะครับผม ให้มีโชคมีลาภ ให้มันหมาน ให้ถืกเลขสุคนเด้อ มื้ออื่นเด้อพี่น้องเด้อ ให้ถืกเลขนำกันเนาะ โอเคครับผม ไปแล้วครับผม ขอบคุณครับ